หนุ่มกรรชัยและรายการ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกร และนายแบบที่มากความสามารถที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ดาราพิธีกรที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายอีกด้วย เป็นที่ฮอตฮิตสุดๆสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่แม้จะได้พูดความในใจผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ไปแล้ว ในกรณีของหลวงปู่แสง ไม่ว่าจะถูกโซเชียลจี้ถามว่าทำไมไม่เอา หมอปลามาออกรายการมาเคลียร์ให้ชัด ถึงประเด็นดังกล่าว รวมไปถึงการถูกกล่าวหาว่า พิธีกรคนดังนำเรื่องอาการป่วยของหลวงปู่แสง มาเปิดประเด็นในรายการโหนกระแส เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา จนเจ้าตัวถึงกับต้องพูดย้ำอีกครั้ง ก่อนจบรายการโหนกระแส ถึงดราม่าดังกล่าวว่าทำไมถึงไม่เชิญ หมอปลามาออกรายการ รวมไปถึงตัดพ้อว่าท้อถึงขั้นอยากเลิกทำรายการ และถ้าตนเองเป็นผู้วิเศษ ก็อยากจะทำตามใจทุกคน ไหนๆจะพูดแล้วขอพูดอีกทีละกัน กับคอมเมนต์ที่ว่าผมไม่กล้าทำเรื่องหลวงปู่แสง ผมเคารพหลวงปู่แสง สำหรับหมอปลาผมติดต่อไปแล้ว แต่เขาไม่มาพูด ผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไร และที่ไม่ได้เอาเทปโหนกระแสที่สัมภาษณ์หมอ เกี่ยวกับกรณีของหลวงปู่แสง กับที่สัมภาษณ์ญาติของหลวงปู่แสงลงในโซเชียล ซึ่งญาติเขาก็อยากจะเคลียร์ ผมก็เลยให้หมอเป็นคนพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมต้องการให้หมออธิบายเกี่ยวกับอาการนี้ แต่กลายเป็นว่าคนกลุ่มหนึ่งตัดคลิปเพียงสั้นๆว่า ไปจี้ไปชี้นำไปเปิดเรื่องนี้ ผมยืนยันว่าไม่ได้ชี้นำ มันเป็นข่าวก่อนหน้านี้แล้ว ไม่เชื่อถามญาติของหลวงปู่แสงที่มาออกรายการในวันนั้นก็ได้ ทางคุณหมอของหลวงปู่ที่แถลงก็พูดเหมือนหมอที่มาออกรายการ ผมก็งงเหมือนกัน กล่าวหาว่าผมเข้าข้างหมอปลา เลยไม่ได้สัมภาษณ์ ผมก็อยากให้เขามา ผมบอกเลยว่า ใครรู้จักหรือติดต่อได้ ผมก็อยากจะให้เขามาเหมือนกัน ผมได้กล่าวไปแล้ว อะไรที่เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี อะไรที่ผมพูดไปแล้วเป็นสิ่งที่ไปล่วงเกินหลวงปู่แสง หรือทำให้ท่านไม่สบายใจ และรู้สึกว่าต้องกราบขอโทษ ผมต้องกราบขอขมาหลวงปู่ ผมก็ไม่อยากให้ใครไม่สบายใจ กับการดำเนินรายการ ผมก็เป็นคนชัดเจน ผมไม่ได้มีอคติ ส่วนในมุมของหมอปลาก็รออยู่ ถ้ามาออกรายการก็จะถามให้ ถ้าเขามาออกรายการนะ อยากให้มา ถ้ามาก็ดี ผมจะได้เรตติ้ง และบางคนบอกว่า อย่างวันนี้สัมภาษณ์แอนนาอะไรก็ไอ้หนุ่ม แต่แอนนาเขาอยู่ต่างประเทศ เรื่องบางเรื่องไม่ใช่ของคุณอยากได้อะไร แล้วผมจะต้องทำให้ได้ ถ้าผมเป็นผู้วิเศษนะ ผมจะเสกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการให้ได้ให้หมดเลย ผมเหนื่อยแล้วจริงๆ เหนื่อยใจจริงๆ คนนี้อยากได้แบบนี้ คนนั้นอยากได้แบบนั้น ทุกวันนี้เชื่อหรือเปล่านอนตี 1ตื่นตี 5เพราะต้องหาเคสพวกนี้ที่ต้องมาออกอากาศ จนอยากจะเลิกทำรายการเลยนะ แต่ก็ไม่สามารถไปบอกใครได้ คนที่อยู่ในเพจเข้าใจตัวผม ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวก่ายร่วงเกินใคร แค่อยากจะเล่าให้ฟัง